หายนะใหญ่ของประเทศ ยุคนี้ตกต่ำที่สุด ผู้คนลำบาก เศรษฐกิจตกฮวบ โรงงานปิดตัวลง ทำได้เพียง รอผู้มีคุณธรรมสูงมาปกป้องแผ่นดินนี้ ก่อนที่มหาสงครามใหญ่จะเกิดขึ้นในทั่วโลก บทความโดยอาจารย์เดชานฤนาถ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ ผมอยากเขียนเรื่องมนุษย์ชาวแสงให้เพื่อนๆได้อ่านอยู่เหมือนกัน แต่เรื่องปัญหาของชาติบ้านเมืองนั้นก็ยิ่งสำคัญกว่ามาก ถ้าสิ้นชาติโดยเฉพาะในแผ่นดินของประเทศนี้ก็จะไม่มีอารยธรรมใหม่มาเกิดขึ้นได้ แม้จะสามารถมองเห็นอนาคตของตระกูลนักการเมืองและกลุ่มทุนจีนเจ้าสัวขายชาติได้สิ้นสูญดับลงไปจนหมดในอนาคตไม่นาน แต่ก็ยังมองไม่ออกและไม่เห็นว่าใครหรือกลุ่มใดที่เป็นผู้มีคุณธรรมสูงสุดที่จะเข้ามาจัดการกับกลุ่มคนพวกนี้ได้ ก่อนที่มหาสงครามจะเกิดขึ้นไปทั่วโลก ทั้งอาวุธนิวเคลียร์ อาวุธชีวภาพ และภัยพิบัติที่รุนแรงหนักของโลกถ้าไม่มีคนดีที่กล้าหาญและมีคุณธรรมสูงสุดมาจัดการปกป้องประเทศและแผ่นดินนี้ เห็นทีจะเกิดการสูญเสียขึ้นในประเทศจำนวนมาก ที่หลายคนจะคาดไม่ถึง หรืออาจจะล้มตายกันไปจนเกือบหมดประเทศกันแล้วในตอนนี้ จะเหลือแค่สมาชิกในกลุ่มผมเท่านั้นที่จะรอด และผมก็ปกป้องสมาชิกในกลุ่มของผมให้หลุดรอดจากภัยพิบัติและเชื้อโรคระบาดมานานหลายปีรวมทั้งผู้ป่วยหนักจำนวนมากที่สังคมและคนในแผ่นดินนี้ได้ทอดทิ้งพวกเขามานานมาก ผมคาดหวังว่าสักวันหนึ่งจะสามารถรวบรวมผู้คนไปสร้างอารยธรรมใหม่ให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินนี้ให้ได้ ก่อนที่ตัวคุณธรรมและจริยธรรมของคนบนแผ่นดินนี้จะดับมอดดับสูญลงไปหมดเสียก่อน ขึ้นมาบริหารประเทศจะครบปีแล้วเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของไทยที่ไม่มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันที่สามารถจับต้องได้สักอย่าง นอกจากสิ่งที่ประชาชนจับต้องได้ก็คือเศรษฐกิจตกฮวบฮวบ สินค้าแพง พลังงานขึ้นราคา พ่อค้าแม่ค้าขายของไม่ได้ หุ้นตก โรงงานปิดเกือบหมด ยาเสพติดระบาดหนัก แรงงานเถื่อนล้นประเทศ ข้าราชการตำรวจและคตส.ทำงานห่วยแตก ลวงโลกองค์กรอิสระขบวนการยุติธรรมต่ำตรมติดดิน ทำให้คนไทยรู้ว่าคุกมีไว้ขังหมากับคนจน เปลืองภาษีประชาชน เที่ยวบินไปโปรโมทตนเอง มีแนวคิดออกนโยบายอัปยศ ขายชาติขายแผ่นดิน เอาเปรียบคนไทยที่ทำงานหนัก เบียดบังเอาภาษีของประชาชน ไปเอื้อผลประโยชน์ให้นายทุนคดโกงเอาเปรียบเกษตรกร และบีบบังคับให้เกษตรกรไปซื้อปุ๋ยเคมีของพวกกลุ่มทุน ไม่ส่งเสริมเกษตรกรปลอดสารเคมีพิษ ไม่สนใจแก้ไขปัญหาของประชาชน ทำตัวลอยอยู่เหนือปัญหา พูดจาไม่มีหลักเลื่อนลอยนำพาประเทศชาติไปเลือกข้างและนำประเทศชาติเข้าสู่ความขัดแย้งมีวิสัยทัศน์ต่ำคอยทำงานรับใช้เจ้านายที่เป็นนักโทษทางการเมืองแต่ไม่เคยทำงานให้กับประชาชนสักอย่าง เป็นนายกรัฐมนตรีคนเดียวที่มีสมองและวิสัยทัศน์คอยคิดแต่จะรอเงินงบประมาณแผ่นดินออกมาเพื่อจะนำมาใช้บริหารประเทศได้ทั้งที่มีเงินงบส่วนกลางที่จะนำมาใช้บรรเทาความทุกข์ของประชาชนได้ก่อนแต่ดันทะลึ่งรอเก็บเงินส่วนกลางเอามารวมกับเงินงบปีประมาณไว้แจกประชาชนทีเดียวในโครงการดิจิทัลวอลเล็ตถึงตอนนั้นก็ไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศอะไรได้เลยเพราะรัฐบาลจะขาดทุนอย่างหนักจะได้แค่ภาษีกลับคืนมานิดเดียวและมีหนี้คงคลังอย่างหนักที่ไม่มีทางจะแก้ไขได้นอกจากทำเป็นงบขาดดุลมหาศาลเพื่อเตรียมรีดเอาเงินภาษีประชาชนให้ได้มากที่สุด ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปและขืนนายกเศรษฐายังหน้าด้านตาใสอยู่แบบนี้จะต้องเผชิญกับเหตุการณ์สองอย่างก็คือ 1. คำพิพากษาศาลให้นายเศรษฐายุติการกระทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีลงจากคดีการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบานไปเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง 2. มวลชนจะออกมารวมตัวกันขับไล่นายเศรษฐาให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแม้ว่าวันนี้รัฐบาลโปรประเทศจีนอย่างนายเศรษฐาจะมีความพยายามและย่ามใจว่ามีสื่อในมือหลายสำนักที่คอยสนับสนุนทุนจีนอยู่เบื้องหลังหลายช่องก็ตามและในการออกนโยบายเอื้อต่อทุนจีนจะทำให้สื่อหลายสำนักพยายามบิดเบือนข่าวความเป็นจริงและมีความพยายามโน้มน้าวจากสื่อให้คนไทยในประเทศหันมาสนับสนุนกลุ่มทุนจีนก็ตามแต่การบริหารงานย่ำแย่ของนายเศรษฐาที่ผ่านมาต่อให้มีสื่อพวกโปรทุนจีนจำนวนมากอยู่ในมือก็ช่วยอะไรนายเศรษฐาไม่ได้ ลุงตู่ลงนามการป้องกันการขยายอิทธิพลของจีนแต่นายเศรษฐากลับนำพาประเทศเข้าไปร่วมกับบริกส์ที่มีจีนเป็นผู้กำหนดนิ้วสั่งได้ทุกเรื่องที่เป็นประโยชน์ของชาติตนเองในขณะที่พี่ใหญ่บริกส์อีกคนอย่างอินเดียก็จำนนด้วยหลักฐานว่าขายขีปนาวุธสำคัญให้กับฟิลิปปินส์และส่งมอบอาวุธหนักที่สำคัญให้กับอิสราเอลเพื่อใช้โจมตีเลบานอนกับปาเลสไตน์ที่เป็นประเทศที่สมัครเข้าร่วมกับกลุ่มบริกส์และการยกเรื่องประเทศเอธิโอเปียของสื่ออวยจีนว่าปัจจุบันมีความเจริญและทันสมัยมากประเทศไทยจะได้โอกาสค้าขายกับประเทศนี้อย่างแนบแน่นผมฟังแล้วรีบวิ่งไปล้วงคออ้วกเลยไม่ใช่รังเกียจประเทศเอธิโอเปียนะครับแต่ประเทศนี้เขาก็ค้าขายอยู่ในกลุ่ม G20 อยู่แล้วที่เป็นกลุ่มสมาพันธ์การค้าของแอฟริกา G20 มีทั้งสหรัฐอเมริกา จีน รัสเซีย อินเดีย สมาพันธ์การค้าแอฟริกาทั่วทุกประเทศ EU เอเชีย และกลุ่มประเทศที่เจริญแล้วทางการค้า แล้วนึกบ้าอะไรไปนำประเทศไทยไปเข้าร่วมกับกลุ่มบริกส์ที่ในขณะที่พี่ใหญ่อีกคนอย่างรัสเซียก็บังคับให้ประชาชนที่อพยพมาจากประเทศอื่นที่เพิ่งได้สัญชาติรัสเซียกว่า 10,000 คนบังคับให้ไปเป็นทหารสู้รบกับยูเครนและออกเดินสายพบปะกับคิมน้อยของเกาหลีเหนือเพื่อขอกองกำลังพลไปช่วยรบกับยูเครนในขณะที่สภาของสหรัฐอเมริกาก็มีมติเป็นเอกฉันท์ให้แบนกลุ่มนักรบอาซอฟที่มีกำลังพลนับแสนนายที่ต่อต้านรัสเซียอย่างรุนแรงและสหรัฐอเมริกาเตรียมสนับสนุนอาวุธให้อีกเพียบคราวนี้ยากที่จะหลีกเลี่ยงสงครามที่จะเกิดการบานปลายขยายวงกว้างขึ้นไปทั่วโลก ย้อนมาดูที่อินเดียอีกรอบหลังจากที่จีนไม่สนใจมติของ UN แม้ว่าจีนจะเป็นสมาชิกของ UN ก็ตามต่อกรณีการเข้าไปยึดพื้นที่เขตพิพาทในอินเดียและเส้นทางเดินทะเลรวมไปถึงหมู่เกาะพิพาทต่างๆเมื่อจีนไม่สนใจ UN อินเดียก็ขนอาวุธหนักและกำลังทหารมาตรึงตามแนวเขตพิพาทในทันทีในขณะที่เวียดนามก็ออกมาประกาศว่าหากจีนบุกรุกเข้าเขตน่านน้ำของเวียดนามเมื่อไหร่ก็พร้อมจะตอบโต้จีนแบบสาสมในทันทีเวียดนามก็สมัครเข้ากลุ่มบริกส์ นี่พวกมึงเป็นกลุ่มบริกส์กันภาษาอะไรไหนการค้าขายไม่เคยพูดถึงมีแต่หักหลังและแย่งชิงผลประโยชน์กันเองทั้งนั้นจะเห็นแค่ช่องสื่อเสี่ยมกับนักวิชาการขายชาติบางคนเท่านั้นที่ออกมาพูดและเขียนชี้นำสนับสนุนจีนไปทุกเรื่องที่จีนขยายอิทธิพลเพื่อฮุบเอาทุกอย่างของประเทศต่างๆแต่รังเกียจพฤติกรรมของสหรัฐอเมริกากับชาติตะวันตกซะงั้น รวมไปถึงสนับสนุนเกาหลีเหนือและโจมตีเกาหลีใต้กับญี่ปุ่นนี่คือสื่อที่อันตรายที่สุดในเรื่องการเสี้ยมคนในชาติทั้งที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนในประเทศชาติของเราเลยที่จะต้องไปเสียเวลาเลือกข้างควรวางตัวเป็นกลางไม่ใช่ทำตัวแบบนายเศรษฐาที่กำลังเปิดประตูประเทศให้พวกทุนจีนเข้ามาขยายอิทธิพลอำนาจอยู่เหนือคนไทยทั้งประเทศนี่มันพระยาจักรีกลับชาติมาเกิดชัดๆที่เปิดประตูให้พม่ามาเผาเมืองตนเอง หลายคนไม่เคยรับรู้ว่าหลายปีที่ผ่านมาไทยต้องขาดดุลการค้าให้จีนถึงปีละกว่า 600,000 ล้านบาทมีตอนหลังมาในยุคของลุงตู่นี่แหละที่ไทยลดการขาดดุลกับจีนลงมาเหลือปีละ 400,000 ล้านบาทแถมไทยยังเป็นฮับขนาดใหญ่ของจีนในการนำวัสดุอิเล็กทรอนิกส์ปนเปื้อนสารกัมมันตภาพรังสี และโลหะพิษนำมาทิ้งในประเทศไทยมากที่สุด แถมทุนจีนยังมีอำนาจไปขุดเอาแร่กัมมันตภาพรังสีที่ฝังกลบทิ้งออกมาเที่ยวส่งค้าขายกันแบบเปิดเผยไม่เกรงกลัวอำนาจของกฎหมายประเทศไทยเลยสักคน แค่10 เดือนก็เขียนเรื่องไม่เอาถ่านของนายเศรษฐากับสื่อและพวกนักวิชาการอวยจีนไม่หมดเบื่อหน่ายมากทำไมพวกนี้มันถึงไม่พากันอพยพไปอยู่ประเทศจีนกันให้หมดถ้าประเทศจีนมันดีจริงตามที่พวกมันชอบออกมาอวยกันมาก เรื่องอากาศยานของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันก็เสี้ยมกันไปมั่วเรื่องทหารเรือที่เข้าร่วมหารือกันระหว่างกองทัพไทยกับสหรัฐอเมริกาก็เสี้ยมไปแบบมั่วๆว่าสหรัฐอเมริกามาแทรกแซงกองทัพไทยไปนู่นทั้งๆที่เขาตั้งแค่คำถามว่าอำนาจของกองทัพไทยนั้นอยู่ที่กระทรวงกลาโหมใช่หรือไม่เพราะกองทัพในสหรัฐอเมริกานั้นอำนาจทางทหารนั้นอยู่ที่มติของกระทรวงกลาโหมแต่นายทหารไทยเราตอบว่าไม่แต่กองทัพไทยของเราใช้การสื่อสารและมีความสัมพันธ์กันแบบกองทัพกับกองทัพที่แยกออกมาเป็นทหารบกเรือและอากาศไม่ได้มีศูนย์บัญชาการมาจากอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเขาคงเห็นว่ารัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมของไทยปากห้อยหน้าตาและบุคลิกไม่ให้ แถมสนับสนุนให้ซื้อซากเรือดำน้ำของจีนอยู่อีกแทนที่จะจัดสรรงบประมาณให้กองทัพเรือผลิตและสร้างเรือรบเองและเขาก็พร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับกองทัพเรือของเรา ส่วนเครื่องบิน F-16 ตัวใหม่ล่าสุดที่กองทัพอากาศไทยอยากได้เขาก็ให้เหตุผลว่าถ้าสหรัฐอเมริกาขายให้ต้องขออนุญาตในการขึ้นบินเพื่อการรบหรือฝึกบินได้ไหมเพราะเขากลัวว่าหากเครื่องบินรุ่นใหม่ไปตกในเขตประเทศอื่นสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือการโจรกรรมข้อมูลของเครื่องบินที่อาจหลุดรั่วไปที่ประเทศจีนได้ที่เป็นคู่แข่งสำคัญ และดูเหมือนว่าเขาไม่มั่นใจในรัฐบาลชุดนี้เลยไม่ใช่เขาไม่อยากขายให้กองทัพไทยขนาดญี่ปุ่นเกาหลีใต้ซาอุดิอาระเบียเขายังไม่ยอมขายให้เลย ไม่ใช่เสี้ยมไปทุกเรื่องเสี้ยมจนผู้อ่านข่าวบางช่องต้องไปติดคุกเพราะเสี้ยมจนเคยตัวมโนเอาเองและให้ความจริงแบบผิดๆแบบที่เจตนาที่ไปอวยประเทศตนชอบมากและสื่อสารให้ประชาชนแบบบิดเบี้ยวและไม่มีข้อมูลความจริงอะไรเลย ทหารอากาศจะซื้อฝูงบินกริพเพนของสวีเดนกี่เครื่องก็ไม่มีใครว่าอะไรแต่คำถามของเขาก็แค่บอกเป็นนัยๆว่าหากเกิดการรบกันขึ้นมาจริงๆในเขตภูมิภาคอาเซียนเขาจะได้รู้ว่าไทยกับกลุ่มบริกส์นี่คืออะไรและไทยกับจีนนี่คืออะไรพิกัดมันจะได้ไม่ผิดเป้า เพราะตอนนี้เรือบรรทุกเครื่องบินกับเรือรบหลายลำของสหรัฐอเมริกาได้เดินทางเข้ามาร่วมสมทบกับเรือรบของฝรั่งเศส ออสเตรเลีย ในมหาสมุทรแปซิฟิก และอยู่รายล้อมหมู่เกาะในฟิลิปปินส์กันเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เรือรบของญี่ปุ่น อังกฤษ เยอรมัน ก็จะเข้ามาเสริมทัพในอีกไม่นาน และตลกที่สุดก็คือเรือรบของอินเดียที่เป็นกลุ่มบริกส์เจ้าเดิม ประกาศว่าจะส่งเรือรบเข้ามาสมทบกับสหรัฐอเมริกาด้วยซะงั้น แจมทุกงานหาข้อมูลได้จากข่าวต่างประเทศนะครับ ปีนี้จีนมีโอกาสสูงมากที่จะถล่มเกาะไต้หวันที่จะผนึกรวมเป็นจีนเดียว และถือโอกาสประกาศขีดเส้นทางเดินทะเลในมหาสมุทรแปซิฟิกทั้งหมดเป็นของจีน ปีนี้รัสเซียก็ต้องบุกยึดยูเครนให้ได้ โดยมีเกาหลีเหนือพร้อมส่งทหารเข้าร่วมรบ อิสราเอลประกาศให้ประชาชนที่บวชและเคร่งศาสนาทุกคนต้องเข้าร่วมกองทัพเพื่อเตรียมตัวทำสงครามใหญ่กับกลุ่มประเทศอาหรับ โดยเฉพาะกับอิหร่าน ซีเรีย เลบานอน ปาเลสไตน์ อียิปต์กำลังพิจารณาออกจากนาโต้และอาจเข้าร่วมกับฝ่ายอาหรับ แต่คาดว่าคงได้แค่ขี้คุย สหรัฐอเมริกาและกลุ่มนาโต้เอาจริงที่จะปิดกลุ่มนาโต้เอเชียให้นาโต้ยุโรปคุมอำนาจของรัสเซีย ในขณะที่นาโต้เอเชียเอาไปคุมอำนาจจีน อีกไม่นานสงครามเกิดขึ้นและขยายวงออกไปทั่วโลกแน่ นี่คือคำถามว่าตกลงไทยอยู่ฝ่ายไหน และนายเศรษฐาเลือกแทนคนไทยแล้วว่าจะเอาประเทศไทยไปอยู่ข้างจีน ตอนนี้มหาอำนาจสองขั้วกำลังบีบให้ทุกประเทศต้องเลือกข้าง ไม่ให้วางตัวเป็นกลาง แต่ไทยมีนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศที่ไม่เอาฐานทั้งคู่ มีวิธีเดียว คือเศรษฐาต้องออกจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีอย่างเร่งด่วน และให้ไปพร้อมทุกคนในครม.ล้างไพ่การเมืองใหม่ เอาอำนาจของทักษิณและกลุ่มทุนเจ้าสัวจีนออกจากอำนาจการปกครองประเทศทั้งหมด ต้องมีนายกรัฐมนตรีที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ต้องมีรัฐมนตรีต่างประเทศที่ฉลาดและเก่งเท่านั้น ประเทศไทยถึงจะรอด บทความโดยอาจารย์เดชานฤนาถ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ